เทศบาลตำบลสันกำแพงซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานในท้องถิ่นที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน นะเจ้าเพราะว่าผู้บริหารเทศบาลก็คือคนที่พี่น้องประชาชนคัดเลือกมาเป็นตัวแทนดูแลทุกสุข เข้ามาดูแลช่วยเหลือท้องถิ่นเมื่อประสบปัญหา และต้องการความช่วยเหลือ
ครับ เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงนะครับท่านผู้บริหาร ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวสันกำแพงทุกๆคนนะครับ ก็ผู้เมืองนะครับเราเพราะว่าผมคนเมืองของเราคนเมืองนะครับเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับในนามของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายกพร้อมคณะผู้บริหารและก็สมาชิกสภาเทศบาล ตำบลสันกำแพงนะครับที่ กรุณาได้จัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับ
งานอย่างเป็นทางการ
ครับผม
ค่ะ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพง ท่านประธาน สภาวัฒนธรรมอำเภอสันกำแพงอาจารย์อนันต์สุขันธรส ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นเชียงใหม่ ท่านคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนตัวของกับผมเอง นะครับ ในครั้งหนึ่ง เคยรับราชการเป็นปลัดอำเภออยู่ที่อำเภอสันกำแพง นะครับแล้วก็ได้ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ไป นะครับแล้วเพิ่งกลับ ย้ายมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านติดภารกิจในวันนี้แล้วก็มอบหมายให้ทำหน้าที่นะครับมาเป็นประธานในการเปิด งานกิจกรรม เสวนา ในวันนี้นะครับก็ได้ความ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้มีโอกาส มาเจอ พี่น้องชาวสันกำแพงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สันกำแพงเฮา ได้ชื่อว่าเป็น แหล่งผลิตผ้าไหมนะครับมีทั้งผ้าไหมเป็นแหล่งที่คนจะเข้ามานักท่องเที่ยวทั้งหลายเข้ามามาดูผ้าไหมครับแล้วก็ มีคนงามของสันกำแพง ที่ ชนะการประกวด นางสาวเชียงใหม่นางสาวไทยนะครับ ชื่อเสียงของอำเภอสันกำแพงนั้นนะครับในเรื่องของความงามของผู้คนในเรื่องของความงามของผ้าไหม เป็นที่ ขึ้นชื่อ
เกี่ยวกับสันกำแพงนะครับ สันกำแพงคือความโด่งดังของสันกำแพงเสน่ห์สันกำแพงทุกอย่างสันกำแพงนะครับ สันกำแพงเป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็นวิถีชีวิตที่ว่าคือ ผู้ชายนะครับทำนาครับ ผู้หญิงนะครับ ทอผ้าครับ ในลักษณะที่ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมก็ อาศัยเป็นคนท้องถิ่นนะครับ ก็เลยเริ่มมีเห็นความสำคัญระหว่างนิดหน่อยตามนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าในเรื่องราวของที่ก่อนนั้นคงจะต้องเรียนเชิญท่านนายกที
ครับ อ๋อได้ครับถ้างั้นก็เรียนเชิญท่านนายกต่อเลยครับขอบพระคุณครับ
เจ้าขออนุญาตใช้กำเมืองนะเจ้าวันนี้ยังอยู่ในเดือนเมษาอยู่นะเจ้า เจ้าดีใจจัดนักที่ หันลูกหลานนะเจ้า บะละบะขว้าง ของดีสันกำแพงเฮา นะเจ้าตัวข้าเจ้าเกิดอยู่ในบ้านกาดสันกำแพง แหล่งผลิตผ้าไหม นะเจ้า ที่ส่งนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศสู่โลกนะเจ้า สมัยก่อนนี่ถ้ามาเชียงใหม่ เปิ้นบอกว่าต้องมาสันกำแพง
ครับ
นะคะมาสันกำแพงมามาแล้วเนี่ยจะต้องได้ผ้าไหมติดมือไปถือว่ามาถึงสันกำแพง
ครับ
นะเพราะนั้นที่มาที่ไปของผ้าไหมสันกำแพงตามที่ข้าเจ้าได้ศึกษาแล้วก็ ฟังคำบอกเล่ามาเนี่ยซึ่งบัดเดี๋ยวนี้ถ้าว่าไปแล้วละอ่อนรุ่นลูก รุ่นหลังก็จะบอกรู้ว่าความเป็นมาของไหมสันกำแพงเนี่ยมันมาจากใดนะเจ้า ย้อนไปประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะเจ้าร้อยกว่าปีที่ผ่านมามีการอพยพ จากพ่อค้าคนจีนนะเจ้าเข้ามานะเจ้าแล้วก็มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ตรงบ้านกาดสันกำแพงเฮา
ครับ ครับ
นะเจ้า มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่บ้านกาดสันกำแพงมีคนจีนมาเอ่อฝังรกรากเนาะเขากันง่ายๆมาฝังรกรากอยู่ที่นี่ซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์อนันต์ได้บอกไว้ว่า
ครับ
สันกำแพงก็ตั้งแต่ได้สัมผัสก็แต่ละบ้านก็มีอาชีพเป็นเมืองหัตถกรรมทอผ้า
ครับ
นะฮะทอมือกันอยู่
ครับ
นะฮะ คนจีนที่มาตั้งรกรากเนี่ย ถ้าใกล้ชิดที่สุดเจ้าขอยกตัวอย่างจากตระกูลชินวัตร
ครับผม
นะเจ้าท่านอากงแปะเสียงเปิ้นเปิ้นมาอยู่ตรงนี้นะอพยพมาอยู่นี่เนี่ย มาแต่งงานกับแม่แสงมาตั้งรกรากอยู่สันกำแพง นะฮะและขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนจีนหลายหลายตระกูลที่มาอยู่นี่ ก็มาค้าขาย ช่วงนั้นค้าม้าต่างวัวต่างนะฮะไปยังพม่าเส้นทางค้าเนี่ยเส้นทางพม่า
ครับ
ไปพม่าแล้วก็อย่างที่ตะกี้ล่านั้นมันเล่นละครให้ดูนั่นนะเจ้าว่า ก็หันเปิ้นก็หันว่าคนบ้านเฮาสันกำแพงที่มามาตั้งรกรากเนี่ยต่อผ้ากัน แต่ผ้าไหมเนี่ยเส้นไหมเนี่ยบ่มีมีก็เส้นฝ้าย
ครับ
เพื่อเลี้ยงเปิ้นลูกเมืองจีนมาเปิ้นบอกมันมีไหมจีนเนาะ ก็ ตัวไหมสันกำแพงเอามาปลูกเนี่ยคน เมืองไทยเฮาเมืองพุทธ
ครับ
จะมาฮื้อต้มตัวไหมเอาใยนี่ก็บ่แยกกัน
ครับ
เปิ้นไปก้าขนครัวไปขายพม่า ผ่านไปตังสิบสองปันนาตังปุ้นก็เลยเอาไหมดิบจากเมืองจีนผ่านตังพม่าเอาไหมดิบมา
ครับ
มาฮื้อคนบ้านเฮาสันกำแพงเนี่ยต่อนะเจ้าเริ่มต่อผ้ากันเนี่ยผ้ากันนะ อากงเปิ้นก็ต้นแพเสียงเนี่ยเปิ้นก็ก้าขาย คนจีนทางนี้เปิ้นก็ก้าขายไปส่งเอาผ้าไหมเอาเส้นไหมดิบมาต่อต่อเป็นผ้าผ้าไหม เป็นสโลงเป็นอย่างส่งปิ๊กไปขายทางพม่าทางเมืองจีนตัวอันนั้น
ครับ
ข้ามระหว่างประเทศมาตั้งแต่ยุคร้อยกว่าปีละ
ครับ ครับ
นะแต่สำหรับปองหันการค้าตรงนี้ดีทำตึงผ้าไหมตึงผ้าฝ้าย มีหงทอผ้าฝ้ายผ้าไหมเอาเส้นฝ้ายให้เจ้าบ้านต่อ มาเย็บเปลี่ยนเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นอะไรอย่างส่งไปขายในตัวเมืองเชียงใหม่
ครับ
นะใครอยู่ในเวียงก็ถ้าได้ผ้าฝ้ายสันกำแพงใส่ก็ถือว่าโอ้เยี่ยมละ
ครับ
นะเจ้า จนกระทั่งได้ตั้งเป็น โรงงานทอผ้า
ครับ
ชินวัตรขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ย
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่
อืม
มีโรงงานทอผ้าเปิ้นถึงมีร้อยปีชินวัตรขึ้นมา
ครับ ครับผม
นะพอตั้งเป็นโรงงานทอผ้าขึ้นมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่แล้วนะเจ้า เอ่อก็ได้เจ้าต้องเอาขออนุญาตดูตัวเลขคือชัดเจนนะเจ้าพอ มีโรงงานทอผ้าขึ้นมาในชุมชนในบ้านกาดละ
ครับ
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กระทรวงอุตสาหกรรมลงมือเข้ามาควบคุมเข้าตั้งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมในครัวเรือนเพื่อการสนับสนุนโรงงานทอผ้าไหมชินวัตร
ครับ
ขึ้นมานะเจ้าก็ปรับปรุงนะช่วงนั้นเนี่ยตึงมีตึงของพรหมชนะชินวัตรเพียรกุศล
ครับ ครับ
ใครเข้ามาสันกำแพงตอนนั้นนะเจ้าเข้ามาถึงในถนนเส้นเนี่ยตึงเส้นเนี่ยนะมีร้านผ้าเพียรกุศลก่อนตรงข้ามพรหมชนะ
ครับ
นะแล้วก็มาชินวัตรมาดูผ้าไหมกันนะเจ้า
ครับ
เป็นของ ร้านค้าผ้าไหมผ้าฝ้ายกันนะฮะ ตัง คุณป้าจัดสมกับคุณป้าหินทองก็พัฒนานะเจ้าทางชินวัตรเนี่ยเร่งพัฒนาอ่า ตังฮันผมชนะก็พัฒนา
ครับ
นะอากินแก้วตังเพียรกุศลก็พัฒนาสินค้าตัวเก่า
ครับ
สามฮ้านนี่พยายามพัฒนาปรับปรุงคุณภาพผ้าไหมนะ จนกระทั่ง คุณป้าเข็มทองอพยพไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
ไปอยู่กรุงเทพทางสุขุมวิท ก็ ไปเปิดตลาดผ้าฝ้ายผ้าไหมของตังสันกำแพงเฮาตังกรุงเทพพอไปเปิดร้านผ้าที่กรุงเทพปุ๊บเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีคนสนใจ
ครับ
ผ้าไหมสันกำแพงเปิดฮับทัวร์เปิดตลาดไปสู่จากเอาตลาดเชียงใหม่ละเข้าตลาดตังกรุงเทพ
ครับ
ปรากฏว่าในในยุคนั้นนะเจ้า ถ้าใคร มีพิธีมงคลสมรสพิธีแต่งงานนะเจ้าสาวสังเกตดูนะเจ้าย้อนยุคไปเจ้าสาวจะแต่งชุดผ้าไหมผ้าไหมสันกำแพง
อืมครับครับ
นะ จนกระทั่งมีหนังเรื่องสันกำแพงขึ้นมานะ
ครับ
หนังเรื่องสันกำแพงเนาะจากนั้นมันก็จะเกี่ยวพันมาเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตของสาว ทอผ้านะมันโยงไปถึงสาวนางงามสันกำแพงก็เพราะว่ามีคนมาแอวเนาะอ่ามาแอวสันกำแพงมาหันสาวสันกำแพงกันก็ได้แต่งงานเป็นรักเป็นทานกันไปก็หลายคู่
ครับ ครับ
คุณภาพของตอนนั้นนะครับกระทั่งแม้กระทั่ง การพัฒนาเนี่ยในความสำคัญของทางทางทางชินวัตรเนี่ยถ้าถ้าเจ้าที่ได้อ่านประวัติมาเนี่ย ถึงกับส่งกับคือท่านสสสุรพันธ์ชินวัตรเนี่ยไปเรียนเรื่องการย้อมสี
ครับ
ที่
ส่งไปต่างประเทศ
ส่งไปทางประเทศไปศึกษาเรื่องย้อมสีโดยเฉพาะย้อมสีไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ประเทศเยอรมันอังกฤษกับสวิต
ครับ
ปิกมาพัฒนาโรงงานทอชินวัตรไหมไทยที่กรุงเทพ
ครับ
ออกแบบลายพิมพ์ผ้าไหมเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาแห่ง
อืม
จากนั้นเนี่ยส่งท่านบุญรอดลูกบ่าวเปิ้ลแหมคนอามกรมเชียงเนี่ยเจ้าน้องท่านน้องของป้าสมเนี่ย
ครับ
ไปเรียนเรื่องของการทอผ้าจากประเทศญี่ปุ่นทอผ้าไหมญี่ปุ่น
ครับ
มาพัฒนาปรับปรุงสินค้าของเรา จนเป็นที่ยอมรับตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำมาผิดนะเจ้าการบินไทย
ครับ
เอาไปจัดเป็นเครื่องแบบของพนักงานการบินไทย ชุดสีม่วงถ้าใครจะเห็นนะเจ้าเป็นลายสิ้นสันกำแพง
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
นางสาวสันกำแพงก็ใส่สิ้นไหมสันกำแพงขึ้นเวที
ครับ
นางสาวไทยก็ใส่สิ้นไหมสันกำแพงขึ้นเวทีแต่ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็คืออภัสรานางงามจักรวาลวันที่ขึ้นเวทีฮับมงกุฎใส่ชุดนางสาวสันกำแพงเอ่อชุดผ้าไหมสันกำแพง
ครับ
คุณภาพตัวนี้นะเจ้าทำให้ฮ้านทอชินวัตรไหมไทยได้รับพระราชทาน ครุฑ ครุฑเนื่องจากเป็นร้านค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้
เอา
เพราะฉะนั้นประวัติตัวนี้ก็นำพามาถึงสันกำแพงเฮาตุย
ครับ
นะเจ้าต้องขอบคุณ
ครับ
ตระกูลชินวัตรซึ่งได้สร้างชื่อเสียงส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างผ้าไหม ขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักกันในนามไหมสันกำแพง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นที่กันรู้จักในนามว่าไหมไทยเจ้า
ครับ โอ้ครับขอบพระคุณท่านนายกครับ ทีนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมาพอดีเมื่อกี้ท่านนายกท่านได้ให้ข้อมูลเรื่องของภาพยนตร์ครับ อันนี้ทราบมาว่าท่านอาจารย์อนันต์ท่านได้เป็นคนสนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของ
ครับ
ภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนที่มีการนำผ้าไหมสันกำแพงเข้าไปมีส่วนร่วมในในภาพยนตร์แต่ละเรื่องครับขออาจารย์อนันต์ช่วยช่วยให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับ
ครับผมคือความโดดเด่นของชุด
ครับ
เชียงใหม่นี่นะครับไหมสันกำแพงจากเรื่องจากภาพยนตร์เรื่องสันกำแพงแล้วนะครับจะมีอีกหลายๆเรื่องแม่ปิงนะครับวังบัวบาน
ครับ ครับ
มนต์รักดอกคำใต้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับภาคเหนือนะครับจะมีการใช้ผ้าของอำเภอสันกำแพงทั้งหมดนะครับจากหลักฐานในเรื่องของภาพยนตร์ทุกเรื่องครับ
ครับ ครับทีนี้ทราบจากท่านนายกเมื่อสักครู่เช่นกันว่ามีลายเฉพาะครับขออาจารย์อนันต์ช่วยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าลายเฉพาะของสันกำแพงเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือความโดดเด่นของลายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลายขวางนะครับแล้วความคือผ้าไหมสันกำแพงนี้จะมี คือเส้นเล็กครับ
ครับ
มีน้ำหนักเบา
ครับ
นะครับแล้วการที่สวมใส่เนี่ยจะใส่ครึ่งน่อง
ครับ
นะครับลักษณะการสวมใส่นะครับจะเป็นครึ่งน่องเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
มาจากคำว่าขี่รถถีบกลางจ้อง
ขี่รถถีบกลางจ้องครับ
ครับ การขี่รถถีบกลางจ้องนี้จะเป็นอย่างนี้ครับคือเขาจะนุ่งสั้นนะครับ
ครับ อ๋อจะนุ่งแค่เข่านะครับ
ครับผม ครับผมครึ่งน่องครับ
ครับ ครับ
ครับความโดดเด่นจะมีตรงนั้นครับ
อ๋อครับครับผม
การเลี้ยงขันโตกและแขกบ้านแขกเมืองจะจะโดดเด่นที่สุด
ครับ ยังยังยังหายังเห็นได้อยู่ไหมครับทุกวันนี้ยังพอได้เห็นไหมครับสาวถีบขี่รถถีบกลางจ้องเนี่ยครับ
มีแต่จะมีมีขี่จักรยานแต่ไม่ได้ใส่สิ้น
อ๋อครับผมครับครับขออนุญาตถามทางผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมครับเนื่องจากว่าท่านนครท่านได้เกี่ยวข้องกับส่วนของภาครัฐที่เป็นส่วนกลางครับอยากทราบว่าในลักษณะนี้ครับทางศูนย์หม่อนไหมเองจะเข้ามามีส่วนร่วมหรือมีนโยบายที่จะผลักดันในเรื่องของผ้าไหมสันกำแพงได้อย่างไรบ้างครับท่านครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณทางผู้จัดนะฮะที่ได้ได้ให้เกียรติกับทาง ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่สังกัดกรมหม่อนไหมนะครับซึ่งเป็นกรมน้องใหม่ที่เพิ่งตั้งมาเมื่อประมาณสักสามปีที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
ก็ ขออนุญาตพูดกำเมืองนะครับ
ครับ
ครับก็ได้ก่อตั้งมาเมื่อประมาณสักสามปีมาที่ผ่านมานี้นะครับ ฟังสำเนียงของผมนี่ก็อาจจะอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปทาง ต่างจังหวัดหน่อยผมขออนุญาตได้นำผมเป็นคนจังหวัดน่านนะครับ
ครับผม
เป็นเป็นจังหวัดแรกที่ผม ได้มา ตอนเป็นละออนนะครับเมื่อสักสี่สิบปีกว่าที่แล้วนะฮะจำได้ว่าเรียนอยู่ชั้นป สามนะฮะได้มาจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดแรกต่างจังหวัดนะฮะหลังจากนั้นก็ได้มาเรียนที่แม่โจ้นะครับ แม่โจ้เสร็จแล้วก็สองปีนะครับจบแล้วก็กลับไปทำงานที่น่าน แล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่นี่สามปีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ประมาณเดือนพฤษภานี้จะครบสามปีนะฮะ
ครับ
ก็ได้มาทำงานร่วมกับทางอาจารย์ อนันต์นะฮะคือเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะฮะทางกรมหม่อนไหมก็ได้จัดงานประชุมไหมโลกนะฮะเสร็จแล้วก็ก็ได้ กราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาที่โรงแรมเซ็นทารา ที่ที่เชียงใหม่นะฮะปีที่แล้วแล้วก็ท่านได้ทอดพระเนตรพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นผ้าก็มีผ้าลายสันกำแพง
ครับ
ท่านทรงโปรดให้อนุรักษ์ไว้ก็ได้มาทำงานร่วมกับตอนนี้ก็ได้ทำเป็นผืนผ้าเอามาแล้วนะฮะแล้วก็นำเข้ากรมไปแล้วนะรวมกับทางอาจารย์
ครับ ครับ
นะฮะก็เป็นเป็นผ้าที่จะนำนำนำไป ถวายแล้วนะฮะทีนี้ขอย้อนกลับมาในภารกิจของของของทั้งผมตรงเป็นภาคส่วนราชการนะฮะ
ครับ ครับผม
ที่จะที่จะได้ ได้มีส่วนร่วมก็คือของผมนี่ก็จะเป็น เป็นเป็นหน่วยงานที่ต้องมาพัฒนาในในในเรื่องของต้นน้ำนะฮะ ก็คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเหมือนกับที่ท่านชมละครที่น้องๆได้แสดงไปตะกี้นะครับก็คือมีการปลูกหม่อนกับเลี้ยงไหมแล้วก็สาวเส้นฟอกย้อมแล้วก็นำไปทอ
ครับ
ฮะเป็นผ้าไหม
ครับ
ฮะก็มีหลายลวดลายอย่างดังเช่นลวดลายสันกำแพงก็เป็นลวดลายหนึ่งนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ทีนี้ ในในส่วนนี้ ทางผมก็ยินดีที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะที่ทาง อำเภอสันกำแพงจะมาฟื้นฟูในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ครับ
ผมก็จะมีด้านวิชาการที่จะจะนำมาส่งเสริมให้ชาวบ้านที่จะต้องมาปลูกหม่อน แล้วก็มาเลี้ยงไหม แล้วก็สาวไหม ผมมีความรู้ที่จะสนับสนุน
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยจะสนับสนุนได้เป็นเป็นบางบางส่วน
ครับ ครับ ครับผมก็ในฐานะตัวแทนนักวิจัยครับได้เข้าไปเยี่ยมชมร้านเพียงกุศลและร้านชินวัตรครับได้เห็นกระบวนการทั้งสองร้านมีการเลี้ยงไหมมีการทอไหมเองนะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีครับที่กรมหม่อนไหมเองก็จะได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับขออนุญาตกลับมาที่อาจารย์อนันต์นิดนึงครับ รุ่งเรืองเป็นที่นิยม ทำไมหายไปครับอาจารย์
ครับผมคือ ผ้าไหมมีราคาแพง
ครับ
ครับแล้วทีนี้เรื่องการทอจะมีปัญหาว่าการทอขึ้นมาเนี่ยคือผ้าไหมสันกำแพงจะเป็นเป็นที่เส้นเล็ก
ครับ
ครับเส้นเล็กและลวดลายนี้จะเป็นส่วนตัวของอำเภอโดยตรงเพราะเป็นภูมิปัญญาของอำเภอสันกำแพงจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วเกิดที่ว่าผ้าไหมซึ่งมีราคาแพงเนี่ยทำให้การใช้ในลักษณะของภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยจะใช้ในลักษณะที่ว่า วิถีชีวิตนะครับการไปวัดประเพณีวัฒนธรรมการแต่งงานทุกอย่างนางงามทุกอย่างแต่ความรุ่งเรืองของตรงนี้นะครับวิวัฒนาการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าถ้ายังทำอยู่ณบัดนี้ผมคิดว่าเรื่องของโอท็อปเนี่ยจะมีส่วนร่วมได้มาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการตรงนั้นวิวัฒนาการของบ้านเรานี่ยัง
ครับ
ยังเจริญยังยังไม่ถึงที่ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับและส่วนใหญ่แล้วเรื่องการสวมใส่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ก็ตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมครับในฐานะทีมนักวิจัยเราได้จัดทำฐานข้อมูลผ้าไหมสันกำแพงนะครับรวมทั้งใช้สื่อเช่นแฟนเพจที่กำลังฮิตกันสำหรับกลุ่มเยาวชนนะครับรวมทั้งการจัดทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็จริงๆแล้วเรามีความตั้งใจที่จะมอบเว็บไซต์นะครับรวมทั้งข้อมูลทั้งหลายให้กับทาง ทางเทศบาลตำบลสันกำแพงครับตรงนี้ก็ขออนุญาตเรียนถามท่านนายกครับเป็นคำถามปิดท้ายครับท่านนายกมีแนวทางในการสนับสนุนหรือว่าจะต่อยอดฐานข้อมูลหรือเว็บไซต์ที่เราได้จัดทำตรงนี้ในในฐานะภาครัฐที่มีส่วนกับบริเวณนี้โดยตรงท่านนายกมีแนวทางหรือมีแนวนโยบายอย่างไรบ้างครับ
เต็มใจและเต็มเต็มที่ที่จะเอ่อ เสริมต่อและต่อยอดนะคะเพราะว่า
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยณวันนี้เราจะจุดประกายว่าให้คนเรากลับมาสนใจในไหมสันกำแพง แล้วก็หันมาเอ่อ หนึ่งเมื่อกี้บอกว่าไป ดิฉันคิดว่าในในในตัวจังหวัดเชียงใหม่ในสันกำแพงเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกบ้านน่ะมีผ้าไหมสันกำแพงอยู่ในในตู้เสื้อผ้าเก่า
ครับ ครับ
นะแล้วดิฉันคิดว่า ทั้งประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรารณรงค์บอกว่าให้ลูกหลานกลับไปนะที่บ้านไปถามปู่ถามย่าถามตาถามยายไปดูของเก่ายายสิไหมสันกำแพงลายเส้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามีอยู่เอามาใส่เอามาใช้
ครับ
นะคะเพราะวิวัฒนาการตอนนี้การน้ำยาซักอะไรมันก็ก็ ดีขึ้นมานะคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็คงจะถ่ายทอด ลงสู่ชุมชน
ครับ
นะคะให้ความรู้ความเข้าใจและเชิญชวนกลุ่มแม่บ้านนะคะอาจจะ ดึงมาให้ฝึกอาชีพแล้วก็จัดหางานก็เข้ามาช่วยนะคะฝึกมาให้แม่บ้านกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านเนี่ยเราจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้แล้วก็
ครับ ครับ
จัดมาเป็นเรื่องของการส่วนหนึ่งของการฝึกอาชีพในโครงการของเทศบาลเรา
ครับ
นะที่ให้เข้ามาสนใจ
ครับ
นี่ยิ่งตอนนี้เราได้ความภายใต้ของท่าน นายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็น
ครับผม
สืบสายมาจากไหมสันกำแพงโดยตรงนะคะท่านเราเรานำเสนอโครงการตรงนี้ไปแล้วข่วงสันกำแพงตรงนี้
ครับ ครับ
คงจะเป็นตัวจุดประกายที่จะเป็นการรังสรรค์การสร้างสรรค์การจัดทำแล้วก็ เป็นตัวกลางทั้งการตลาดให้ทั้งเรื่องของ การฝึกอาชีพโดยใช้สถานที่ที่นี้
ครับ ครับ
นะคะทุกวันเสาร์
ครับ
ใครที่ลูกหลานใครที่สนใจมาเรียนรู้วิธีการทำไหมนะคะเรียนรู้ พอเราเปิดตัวนี้ไปกับท่านอาจารย์อนันต์ซึ่งอีกอีกอีกตำแหน่งหนึ่งที่ท่านเป็นอยู่ก็คือเป็นสมาชิกสภาเทศบาลของเราด้วยเนี่ยนะคะในการลงหาชุมชนเนี่ยเราจะพบว่ายังมีกี่ทออยู่ตามบ้าน
ครับ ครับ
ใต้ถุนบ้านบางคนไม่ได้ใช้เก็บไว้ตอนนี้เรากำลังรวบรวมนะคะกับกับอาจารย์อนันต์ว่ารวบรวมใครไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะฝึกไปยังโรงเรียนฝึกไปยังลูกหลานในชุมชนชุมชนแม่บ้าน
ครับ
ถ้าใครสนใจเราจะ เริ่มกิจกรรมตรงนี้กันขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับผมก็ถือว่าท่านนายกท่านได้ตอบในประเด็นปัญหาที่เรากังวลในฐานะทีมนักวิจัยเพราะว่าสิ่งที่เราเจอคือว่ามีการทอกันอยู่ครับแต่คนทออายุมาก แล้วเราก็กังวลว่าใครจะสืบทอดนะครับวันนี้ท่านนายกท่านก็ได้ให้แนวนโยบายแล้วครับท่านจะส่งเสริมแม่บ้านและก็เยาวชนในพื้นที่ในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการฝึกอาชีพตรงนี้ครับ
ก็ก็เสริมเสริมนะคะเรากำลังทำโครงการอุ้ยสอนหลาน
ครับ อุ้ยสอนหลานนะครับครับผม
จะจะจะให้มีกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะไม่อยากให้เอ่อ
ครับ
ไม่อยากให้ไหมสันกำแพงกลายเป็นประวัติศาสตร์
ครับผม
แต่เราจะทำอย่างไรให้ยั่งยืน
ครับ
นะคะ
ครับผม
แล้วเป็นถือว่าไหมสันกำแพงคือตัวที่ชี้ให้เห็นถึงวัฒนธรรม รากเหง้า ของคนสันกำแพง
ครับ
ของคนเชียงใหม่
ครับ
สำคัญรากเหง้าของประเทศไทยเราค่ะ
ครับก็ในวันนี้ครับเราอย่างน้อยนะครับเราได้รู้ถึงรากเหง้าของคนสันกำแพงนะครับรวมทั้งเราได้เห็นบทบาทของภาครัฐครับในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมอย่างเต็มกำลังรวมทั้งศูนย์หม่อนไหมเองก็ยินดีที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีรวมทั้งงบประมาณบางส่วนนะครับในการที่จะผลักดันให้เยาวชนในพื้นที่นะครับรวมทั้งปราชญ์ชุมชนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในการที่จะ สืบทอดความรู้ต่างๆผ่านโครงการอุ้ยสอนหลานครับท่านเพิ่งได้เพิ่งเพิ่งทราบบนเวทีนี้เองนะครับขออนุญาตขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขออนุญาตขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงครับคุณสุภนิมิตวรกิติครับท่านอาจารย์อนันต์สุขันธรสครับและท่านผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่ครับคุณนครมหายศนันท์ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเสวนากันในวันนี้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ